มีจำนวนมากที่บอกว่าตัวเองเนี่ยหมดไฟ จะช่วยเขาได้ยังไง คือปัญหาของคนหมดไฟเนี่ยจริงๆคำว่าหมดไฟเนี่ยมันเป็นที่มาที่ไปของคำว่าอะไรรู้ไหม ขี้เกียจ คำว่าหมดไฟไม่ใช่หมด passion ฉันไม่อยากทำงานทำการลองถามมาดีพวกหมด passion กับพวกหมดไฟอ่ะเมืองไปเที่ยวกันไหมเลี้ยง มึงว่ามันไปไหมโอ้โหหาจุดไฟดิไฟติดจกช่วงฉันจะวาเลยใช่ไหมแต่เวลาทำงานนี่มอดเลยนะไม่อยากจุดไฟมันเกิดจากความขี้เกียจ ไอ้ไฟความขยันมันมอดไอ้ตัวขี้เกียจเนี่ยมันชูตัวขึ้นมาแทนเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วไอ้คนที่ชอบพวกหมดไฟมันขี้เกียจในการทำงานแต่มันมีไฟในการไปทำอย่างอื่นนะมีไฟในการไปทำอย่างอื่นเพราะฉะนั้นหน้าที่เราในการมีไฟหรือไม่มีไฟเนี่ยมันอยู่ที่สันดานโดยเฉพาะ มันอยู่ที่สันดานเลยเราทำงานใหม่ๆช่วง3 เดือนแรกลองถามตัวเองดูก่อนผ่าน probation อ่ะโอ้โหขยันขันแข็งมากเขาให้ล้างห้องน้ำกูก็ล้างได้นะเพื่ออะไรเพื่อตัวเองจะผ่านโปรใครใช้เลยกูทำงานหมดอ่ะเดินไปถามเขาเขาถ่ายเอกสารพี่ไม่ต้องทำเดี๋ยวหนูทำเองเรายอมและยินดีในการทำทุกอย่างเพราะอะไรเพราะเราอยากจะผ่านโปรแต่เมื่อผ่านโปรไปแล้วเป็นไงเริ่มอยู่นานเริ่มกากันเริ่มเก๋าเริ่มอะไรทีนี้อ้าวทำไมไม่ทำเลยไม่ใช่งานกูนี่ไม่ใช่หน้าที่เมื่อก่อนอะไรไม่ใช่หน้าที่ทำหมดไหมทำหมดในช่วงแรกๆแต่ตอนหลังอยู่นานไปอะไรไม่ใช่หน้าที่กูปัดออกหมดแล้วก็เริ่มอะไรค่อยๆมอดลงเรื่อยๆมอดลงเรื่อยๆเพราะอะไรมันขี้เกียจ ไม่อยากทำเพราะอะไรมันทำเรื่องเดิมๆบ่อยๆซ้ำๆทุกวันน่ะมันเลยเกิดความเบื่อหน่ายในการทำอย่างนั้นมันเลยอยากเปลี่ยนแปลงไปทำอย่างอื่นบ้างอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงในระบบการทำงานมันเปลี่ยนไม่ได้ไงเพราะเรามีความสามารถวิธีการทำให้ตัวเองอ่ะมีไฟขึ้นมาคืออะไรหาใหม่ๆไปเสนอเขาสิทำไมเราไม่หาอะไรใหม่ๆงานใหม่ๆที่มันสามารถพัฒนาในแผนกงานเราให้ดีขึ้นกว่าเดิมคิดเนี่ยแผนงานพวกนี้เอาไปเสนอเขาอยากทำอะไรล่ะลองคิดไปเสนอเขาสิบางทีเจ้านายเขาไม่รู้จะคิดอะไรหรือหัวหน้างานเราเขาไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อแผนกหรือเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเราลองดูไหมใช้วิธีการในการคิดขึ้นเองเลยอยากลองอะไรแผงๆใหม่ๆอ่ะเสนอไปดูสิลองเสนอไปก่อนคิดแผนงานใหม่ๆแบบนี้ซ้ำๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีอะไรสมัยตอนอาจารย์ทำงานเมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์ก็มีนะหมดกำลังใจในการทำงานเมื่อหมดไฟเนี่ยมันขี้เกียจจริงๆเพราะอะไรมันขี้เกียจทำงานเดิมๆอ่ะมันเบื่อเราหาอีเวนต์อะไรดีวะทำให้มันกระตุ้นตัวเองแบบอยากขยันเราก็เลยไปหาอะไรที่มันจะตอบสนองต่อความอยากของเราในการทำอ่ะอยากทำอะไรบ้างวะกูอยากออกนอกสถานที่วะอ่ะงั้นหาอีเวนต์ทำแล้วกันมันตอบสนองต่ออัตราตัวตนของตัวเองนะความอยากของตัวเองแต่มันเกิดประโยชน์ต่อองค์กรด้วยไงมันได้ประโยชน์ทั้งเรามันได้ประโยชน์ทั้งเขาอ่ะ ดังนั้นเราก็เลยอ่ะคิดแผนงานโปรเจกต์ขึ้นมาออกไปทำงานด้านนอกเสนอผลงานจะได้ยอดขายเท่านี้นะคำนวณออกมาแล้วค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรยังไงจะได้ คนจะมองเห็นเท่าไหร่บ้างอะไรบ้างพอเวลามันทำได้ปุ๊บเราก็ออกไปลุยงานข้างนอกอ่ะตอบสนองต่อความต้องการเราก็จะขยันขันแข็งในโปรเจกต์นี้เพราะอะไรเราต้องการทำให้โปรเจกต์นี้ประสบความสำเร็จเราก็จะมีความขยันหมั่นเพียรในการทำโปรเจกต์นั้นให้ออกมาอย่างดี แต่ทีนี้มันก็อยู่ที่ตัวบุคคลอีกว่าจะมีความชาญฉลาดในการคิดโปรเจกต์ให้กับตัวเองได้มากขนาดไหนจะกระเตื้องตัวเองจะจุดไฟตัวเองมากขนาดไหนแล้วก็ต้องอยู่ที่องค์กรด้วยในเมื่อเด็กมันมีความรู้ความสามารถมีการจุดประกายไฟให้ตัวเองเนี่ยอยากจะกระเตื้องในการทำงานมากขึ้นก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาได้ลองอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นคนเป็นผู้บริหารก็ต้องพัฒนาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองด้วยว่าไม่ใช่อยู่กับที่เดิมมองทุกอย่างที่พอจะเป็นไปได้ให้เขาลงมือทำอาจจะไม่ต้องงบประมาณเยอะมากมายมหาศาล ลองทดสอบดูลองเปิดโอกาสใหม่ๆเพื่อให้คนเนี่ยเรียนรู้อะไรต่างๆแล้วเกิดประโยชน์กับเขาได้มากขึ้นต่างคนต่างช่วยกันเปิดโอกาสให้กันละกันรับฟังบ้างก็ได้บางทีเนี่ยไอการหมด passion หรือหมดไฟมันเกิดจากการที่เสนอแล้วเสนออีกแต่ไม่เคยได้รับผลประโยชน์เลยมันก็เลยรู้สึก ไม่เสนอเลยกว่าขี้เกียจแล้วเสนอไปก็ไม่เคยผ่านเลยเนี่ยมันเกิดการท้อแท้ใจเกิดขึ้นจนรู้สึกว่ากูทำงานแค่นี้ก็พอแล้วทำมาเช้าชามเย็นชามก็พอแล้วเพราะอะไรไม่มีการเปิดโอกาสให้พัฒนาอะไรใหม่ๆได้เลยเขาก็เลยรู้สึกว่ามันถูกปิดกั้นความรู้ความสามารถของเขาแต่คนที่พยายามจะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาไฟแรงตลอดเวลามันก็ต้องดูไฟตัวเองด้วยว่าไฟมึงเนี่ยเป็นไฟที่ก่อให้เกิดความสว่างหรือไฟแห่งความมอดไหม้ในองค์กรเขาชิบหายไว้ป่วงคือบางทีมันต้องดูนี่ว่าเป็นไฟแบบไหนไงบางทีอ่ะคือบางทีเจ้านายมองเห็นแล้วว่าถ้ากูให้มันทำนี่อันนี้มอดไหม้ทั้งบริษัทแน่นอนแต่ตัวมันเองมันไม่คิดไงมันคิดว่าเป็นแสงสว่างไงใช่สว่างสำหรับมึงแต่มอดไหม้สำหรับชาวบ้านไงประเด็นเพราะนั้นบางทีมันก็ต้องอะไรดูกันทั้งสองฝ่ายด้วยว่าแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมันอยู่ในมุมของแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะนั้นเราต้องหามุมที่ลงตัวกันอยู่ในตรงกลางที่พอจะควบคุมได้โอเคมึงจะเป็นเพลิงไหม้ก็จริงแต่กูถือถังดับเพลิงไว้อะไรอย่างเงี้ยถือประคับประคองไว้เพราะอะไรคนเป็นเจ้านายต้องคอยดูแลลูกน้องตัวเองว่าถ้ามันเริ่มจะไม่ดีแล้วก็ต้องดับไฟตั้งแต่ต้นลมโอเคมันไปต่อไม่ได้ก็ยุติแต่ให้ไปก่อนเพราะอะไรมันอาจจะไปต่อก็ได้มันอาจจะไปต่อได้ก็ได้เราไม่รู้มันนี่จะไม่เที่ยงแต่เราในฐานะที่เรามีประสบการณ์มาก่อนยืนดูเขาห่างๆถ้าเราเห็นว่าเริ่มจะเป็นต้นเป็นภัยดับซะก่อนที่มันจะเกิดเหตุอย่างนี้มันก็ทำได้ดูไปก่อนดีกว่าไม่คิดจะเริ่มต้นอะไรเลยเพราะบางทีการทำสิ่งนั้นมันอาจจะดีก็ได้เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าไอเหตุปัจจัยมันจะดังไม่ดังการตลาดนี้มันจะดีไม่ดีรูปแบบนี้มันจะได้ไม่ได้เราไม่มีใครรู้หรอกมันไม่มีใครรู้อนาคตนอกจากต้องลองผิดลองถูกลองทำดูแล้วเดี๋ยวมันจะหาจุดลงตัวได้เอง อย่างนี้เนาะ